ถ้าใครเคยใช้ซิม ดี แท็ก นะครับก็คงจะคุ้นเคยกับบริการนี้นะครับใจดีให้ยืมอ่าก็สามารถยืมค่าโทรได้นะครับหรือว่ายืมเน็ตก็ได้นะแต่วันนี้บริการใจดีให้ยืมเนี่ยเครือข่าย ทรู ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับใช้ร่วมกันได้ด้วยเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับไปเลย สวัสดีทุกคนในช่องกรเรืองแสงนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับการยืมเงินอ่ายืมเงินรหัสใหม่ของเครือข่าย ทรู กันดีกว่านะครับแน่นอนละครับบริการใจดีให้ยืมเนี่ยก็จะเป็นของ ดี แท็ก นะครับแต่ตอนนี้เอ่อ ทรู เนี่ยก็สามารถใช้บริการนี้ได้เช่นกันนะครับแต่การยืมเงินด้วยรหัสเก่านะครับดอกจันแปดสองเจ็ดสี่เหลี่ยมเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะสามารถยืมได้สูงสุดถึงเก้าสิบห้าบาทนะครับเก้าสิบห้าบาทอ่ะไม่ถึงร้อยแต่ของใหม่เนี่ยก็ร้อยอัพกันไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูของเก่ากันหน่อยดีกว่านะครับของเก่าเนี่ย เอ่อถ้าคุณผู้ชมจะยืมนะครับก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับก็จะมียอดขั้นต่ำเนี่ยน้อยกว่ายี่สิบบาทลงมานะครับยี่สิบบาทน้อยยิ่งน้อยมันก็จะยิ่งยืมได้นะครับหรือว่าให้เอ่อเหลือห้าบาทน้อยกว่าห้าบาทก็จะยืมได้เลยนะครับก็ต้องมีการใช้งาน ในซิมนะครับมาแล้วเก้าสิบวันแล้วก็มียอดเนี่ยใช้จ่ายไปแล้วนะครับสมัครเน็ตโทรเข้าโทรออกไปแล้วเนี่ยรวมกันสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับถึงจะใช้บริการยืมเงินยืมเน็ตแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเปิดซิมใหม่ๆมาเพิ่งใช้ไม่นานยืมไม่ได้นะครับอืมแล้วก็ ยอด ต้องไม่มียอดค้างด้วยนะถึงจะยืมได้นะครับแล้วก็ยอดต้องไม่ติดลบนะครับถึงจะยืมได้นะอ้าวมันมียอดติดลบด้วยมันมีนะครับมันมียอดติดลบด้วยนะถ้ายอดติดลบก็ยืมไม่ได้นะครับอ่าเหลือศูนย์บาทถ้วนๆอย่างเงี้ยเป๊ะๆอย่างเงี้ยอันนี้ยืมได้นะครับแต่การยืมเงินนะครับเอ่อใช่ว่าทุกๆคนเนี่ยจะยืมสูงสุดถึงเก้าสิบห้าบาทอันนั้นไม่ใช่นะครับก็อยู่ที่ว่าเอ่อคุณผู้ชมใช้งานมานานแค่ไหนแล้วก็มีการเติมเงินเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนในแต่ละเดือนนะครับยิ่งคุณผู้ชมเติมเยอะเนี่ยเอ่อโอกาสที่จะได้ยืมเงินสูงๆเยอะๆเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้ยืมนั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเติมเงินในแต่ละเดือนนะครับในแต่ละเดือนภายในสามสิบวันเนี่ยมันเติมน้อยเหลือเกินนะครับเติมไม่ถึงร้อยบ้างอย่างเงี้ยเติมแค่ห้าสิบอะไรเงี้ยเพื่อรักษาซิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยืมได้น้อยมากๆเลยนะครับถ้าใครต้องการยืมก็กดดอกจันแปดสองเจ็ดดอกจันตามด้วยจำนวนยอดเงินนะครับสิบบาทก็ใส่หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกยี่สิบก็ใส่สองศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกห้าสิบก็ใส่ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับจนไปถึงเก้าสิบห้าบาทนั่นเองนะครับดอกจันแปดสองเจ็ดดอกจันตามด้วยจำนวนยอดเงินนะครับเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูของใหม่กันหน่อยดีกว่านะครับว่าของใหม่มันเป็นยังไงนะ เป็นเลขรหัสของ ดี แท็ก เลยนะครับให้กดดอกจานหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกครับ ถ้าเรากดดอกจานหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกเลยเนี่ยเขาระบบนะครับระบบเขาก็จะให้จำนวนเงินมาเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการระบุจำนวนเงินเนี่ยก็ทำได้เช่นกันนะครับอืมก็ให้กดดอกจานหนึ่งหนึ่งศูนย์ดอกจานนะครับตามด้วยยอดที่ต้องการยืมนะครับเออสิบบาทยี่สิบบาทก็กดหนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ห้าศูนย์อะไรก็ว่ากันไปนะครับอัตราค่ายืมเนี่ยนะครับยืมสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมสองบาทนะครับสี่สิบ ห้าสิบบาทเนี่ยค่าธรรมเนียมสามบาทครับหกสิบบาทค่าธรรมเนียมสี่บาทเจ็ดสิบ แปดสิบนะครับค่าธรรมเนียมห้าบาทครับเก้าสิบ หนึ่งร้อยบาทค่าธรรมเนียมหกบาทครับ ยืมหนึ่งร้อยสิบบาทค่าธรรมเนียมเจ็ดบาทยืมหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบค่าธรรมเนียมแปดบาทครับอ่าของใหม่จะได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นของเก่าเวอร์ชันเก่าได้เก้าสิบห้าบาทนะครับอันนี้ของใหม่ก็จะได้สูงถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาทแต่จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับบางคนไม่เข้าใจนะโอ้ยืมเงินทำไมคุณต้องเสีย อีกเจ็ดบาทด้วยวะเนี่ย <laughs> มันเป็นแค่มันเป็นค่าธรรมเนียมครับเออเป็นค่าธรรมเนียมของเขานะเหมือนเราไปกินข้าวร้านอาหารนะครับมันก็จะมีค่าแวตค่าภาษีนู่นนี่นั่นบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเหมือนกันนะครับมันก็จะมีค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยแต่ข้อดีก็คือเราก็ใช้มาก่อนนั่นเองเพราะบางทีเราต้องแบบอุ้ย เราใช้ซิมเติมเงินนะเออใช้ซิมเติมเงินอ่ะบางทีเราเติมเงินเอาไว้แต่เน็ตมันหมดพอดีดันดูดเงินไปจนหมดเหลือศูนย์บาทอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธียืมเงินมาก่อนนะครับยืมเงินมาก่อนแล้วก็เอายอดเงินตรงนั้นมาสมัครอินเทอร์เน็ตรายวันรายสัปดาห์ชั่วคราวไปก่อนนั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูรหัสยืมเน็ตกันหน่อยดีกว่านะครับรหัสยืมเน็ตแบบเวอร์ชันใหม่นี้ก็กดดอกจานตองหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับถ้าเรามีเงินอยู่ในซิมนะครับประมาณสามสิบห้าบาท up ขึ้นไปสามสิบห้าบาทขึ้นไปนะครับระบบก็จะตัดเป็นแพ็กเกจสามสิบสองบาทครับรวมภาษีอีกเท่าไหร่เนี่ยสามบาทนะครับก็จะเป็นสามสิบห้าบาทจะหักทันทีเลยสามสิบห้าบาทครับถ้าเรามีเงินมากกว่าสามสิบห้านะระบบจะหักสามสิบห้าบาทเลยครับกลายเป็นแพ็กเกจที่เขาจะส่งมาไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะส่งแพ็กเกจอะไรมาก็แล้วแต่ระบบนะครับอาจจะเป็นสี่เมกนะครับอาจจะเป็นหกเมกอาจจะเป็นแปดเมกะบิตก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบไม่อั้นหรือว่าจำกัดปริมาณก็สุดแล้วแต่ระบบจะจัดมาให้นั่นเองนะครับถ้ามีเงินมากกว่าสามสิบห้านะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเงิน ไม่เกินสิบสองบาทอยู่ในซิมนะครับไม่เกินสิบสองบาทอยู่อย่างเงี้ยไม่เกินสิบสองบาทระบบก็จะตัดแพ็กเกจเป็นรายชั่วโมงครับคุณผู้ชมหกชั่วโมงสิบบาท อ่าสิบบาทนะครับรวมค่าธรรมเนียมอีกสองบาทก็เป็นสิบสองบาทนั่นเองถ้าเรามีเงินอยู่ในซิมประมาณสิบสองบาทนะระบบก็จะคิดแพ็กเกจตรงนี้เลยครับปั๊บสิบสองบาท เล่นได้ หก ชั่วโมงครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็น สี่ เมก หก เมก หรือว่า แปด เมก <laughs> แล้วแต่ระบบจะเอามาให้นะครับ แต่ว่าราคาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ไม่เกิน สิบสอง บาทนั่นเองนะครับ อืม ถ้ามีเงินเยอะเขาจะหักแพ็กเกจ สามสิบห้า เงินน้อยๆ มีแค่ไม่เกิน เอ่อ ยี่สิบ บาทอะไรเงี้ย ระบบก็จะตัดไปเป็น สิบสอง บาท หก ชั่วโมงนะครับ อืม และนี่ก็คือรหัสใหม่ของใจดีให้ยืมนะครับ เครือข่าย True ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ใช้งานได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าเขารวมร่างกันนะ <laughs> รวมร่าง featuring กัน อะไรบางอย่างก็เอามาปรับเปลี่ยนใช้ร่วมกันได้นั่นเองนะครับ ไม่ ไม่ใช่ว่ายืมเน็ตยืมค่าโทรนะครับ Wi-Fi Wi-Fi เซเว่น นะครับ Wi-Fi ของ True ดี แท็ก ซิม ดี แท็ก ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ เข้าแบบเข้าแบบเดียวกันเลยนะครับ รหัสใช้รหัส True ไอ ดี นะครับ ถ้าไม่มีก็กดดอกจัน แปดเจ็ดหนึ่ง ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อขอรหัส Wi-Fi มา ถ้าใครใช้ซิม ดี แท็ก นะ แล้วมีในแพ็กเกจของเรามันมีแพ็กเกจ Wi-Fi ก็สามารถใช้ Wi-Fi True ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับว่า ยุคนี้ใจดีให้ยืม True ก็ใช้ได้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว